สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บีจะมาให้เพื่อนๆเลือกไพ่นะคะหนึ่งกองนะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาที่เพื่อนๆเคารพศรัทธานะคะ และเทวดาที่ดูแลเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถขอพรท่านและสำเร็จในเรื่องอะไรในช่วงนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานมารับคำทำนายไปด้วยกันนะคะ กองที่หนึ่งค่ะ กองที่สองค่ะ กองที่สามค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา และเพื่อนๆเลือกไพ่ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนใดเลือกกองที่หนึ่งนะคะ บีจะขอทำนายแล้วนะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ พระแม่ปารวตีนะคะ และพระพิฆเนศนะคะ และพระแม่ธรณีนะคะ และองค์พระพิฆเนศก็บ่งบอกถึงท่านนะคะ ดูแลคุ้มครองคุณรักคุณเหมือนลูกเลย พระแม่ปารวตีก็คือพระแม่อุมานะคะ และองค์พระพิฆเนศนะคะ และใบที่สองก็คือพระแม่ธรณีนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้ได้เกี่ยวกับที่ดินที่อยู่อาศัย อยากซื้อบ้าน มีบ้านต่อเติมบ้าน ขยับขยายทำอะไรเกี่ยวกับบ้านแน่นอนนะคะ และไพ่พระพิฆเนศนะคะ ก็หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกพระองค์หนึ่งนะคะ ที่ดูแลคุณก็คือองค์พระพิฆเนศนะคะ คอยประทานความสำเร็จช่วยเหลือคุณนะคะ สนับสนุนคุณในเรื่องความโชคดีนะคะ ช่วงนี้คุณเองก็ต้องการโชคลาภเนาะ ใครได้ไพ่ชุดนี้ก็ถือว่าช่วงนี้มีเกณฑ์โชคลาภด้วยนะคะ ใบที่กองที่สองนะคะ มาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณคือครูบาอาจารย์นะคะ สายบรมครูค่ะ และท้าวเวสสุวรรณนะคะ และขงเบ้งค่ะ สามไพ่ใบนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่าคุณนะคะน่าจะเป็นคนที่นับถือนะคะ สายปู่ปู่ฤาษีหรือครูบาอาจารย์นะคะ และเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะ ให้โชคให้ลาภเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงนี้คุณอาจจะ ปรารถนาที่จะไหว้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะคะ แล้วก็ท้าวปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท่านเป็นมหาราชแห่งสมบัติแห่งโชคลาภเงินทองเนาะ ท่านถ้าคุณบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือปู่คุ้มครองคุณอยู่นะคะ ปู่รักคนดีมีศีลธรรมเนาะ ช่วงนี้เข้าพรรษาด้วยนะคะ ก็ขอให้อยู่ในศีลธรรมนะคะ ปู่ประทานพรประทานโชคลาภแน่นอน และขงเบ้งนะคะ ก็คือนักรบนะคะ คุณอาจจะเป็นลูกหลานพระเจ้าตาก ลูกหลานพระนเรศวร และก็ มีความเกี่ยวโยงกับ ปู่ สายันนักรบพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ ก็คือใครที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยก็หมายถึงว่าเจ้าที่เจ้าทางบรมครูนะคะครูบาอาจารย์ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ขงเบ้งก็เปรียบเสมือนนักรบนะคะ นักรบมหาราชนะคะ ที่คุณได้เคารพรักท่านนะคะ และท่านก็คุ้มครองคุณค่ะ ท่านพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณในทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานผู้คนอุปถัมภ์และเรื่องการเงินค่ะนะ คุณตั้งจิตอธิษฐานขอพรท่านนะคะ ท่านจะประทานโชคลาภประทานพรให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ใบที่กองที่สามค่ะ มาดูกันนะคะ กองที่สามค่ะ